ใจครับที่ ที่ทำประตูแรกในวันเกิดได้ก็ดีใจครับแต่ว่าที่ดีใจกว่าก็คือทีมชนะครับ
แล้วเรามองเกมในนัดต่อไปยังไง
ก็ ถึงจะชนะเยอะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แชมป์ครับ จะได้ของขวัญในวันเกิดในปีนี้ก็ก็คือแชมป์ซูซูกิครับ
พูดถึงจังหวะยิงหน่อยครับจังหวะนั้นรู้สึกไงบ้างเห็น
ก็ คือคิดในใจว่ายังไงวันนี้ก็ต้องมีประตูครับตั้งแต่ก่อนแข่งแล้วยังไงก็ต้องมี
โบ้มองคู่ชิงเจอทีมแรกว่าไงบ้าง
ก็ เขาเป็นคู่สู้ที่แข็งแกร่งครับตั้งแต่แมตช์แรกที่เราเจอแล้วเรา ก็ต้องกลับไปทำงานกันต่อครับเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
โดยหลังจากนี้โบ้มองว่าฟอร์มทีมเป็นไงบ้างพอใจยัง
ก็ ความรู้สึกผมก็ถึงวันนี้ทำประตูได้แต่ว่า โอกาสที่มีสำหรับกองหน้ามันน่าจะได้มากกว่าหนึ่งครับวันนี้สำหรับผม
โบ้จะมอบประตูนี้ให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าว่าส่วนตัว
ก็ ครอบครัวครับแล้วก็แม่ที่ ไม่สบายอยู่ก็
ครับ
หวังว่าแกได้คงจะได้ดูวันนี้ครับก็จะอาการแกจะดีขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ